ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน แล้ววันนี้นะคะ จะมารีวิวรองพื้นนะคะ แล้วก็ทดสอบนะคะ รองพื้นซองในเซเว่นเนาะค่ะ นั่นก็คือน้องตัวนี้เลยจ้า Sola Foundation นะคะ Primer เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ สามบวกนะจ๊ะทุกคนนะ เป็นเบอร์ สามสิบ เนาะ เนื้อมีความน้ำนะคะ เดี๋ยวจะ tap ให้ดู tap tap สีออก undertone เหลืองเลยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ อุปกรณ์ที่เราใช้ก็เป็นแปรงนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาเกลี่ยกันนะคะ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะจ๊ะ นี่ก็คือสีเนื้อรองพื้นสำหรับเจ้าตัวโซลาตัวนี้นะ นัดมองกระจกตรงนี้นะ นี่ก็คือลงแบบ tap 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 นะ ลงด้วยมือก็ได้นะเรื่องจริงทุกคน แปลว่าเนื้อเขาแบบไม่ได้เหนียวเลยอะ รู้สึกได้อะ เออ อุ๊ย แต่เนียนมากเลยอะทุกคน เอาดีๆ นี่คือลงไปน้อยมากเลยนะ เอาตรงหน้าผากนะ นี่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  เกลี่ยไปเลยนะ เฮ้ย แต่ว่าผิวสวยเลย คือเห็นได้ เห็นได้ชัดเลยทุกคนอะ อ่ะ ขอตรงนี้มองกล้องครึ่งหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวจะให้ลง ลงให้ดูครึ่งหน้า นี่คือบิวแบบเบาๆนะ แบบเบาๆเลย จะให้ดูครึ่งหน้า ข้างที่ลง นี่คือข้างที่ยังไม่ได้ลง คือสังเกตได้ว่าตัวเนี้ยเขามีความบางนะคะ แต่มีการปกปิดอยู่นะทุกคน ใต้ตาเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่าแบบปกปิดเลยนะ แต่ถ้าใครเนี่ยเป็นปัญหาเรื่องรอยนะคะ ก็สามารถใช้คอนซีลเลอร์เนี่ยเข้ามาช่วยได้นะคะ ทุกคน แต่อาจจะแต้มนิดนึงเนาะ แต่ว่าการปกปิดเนี่ย ถ้าคนที่ต้องการความมันแบบเบาๆอะ ว่าตัวนี้ตอบโจทย์เลย แล้วก็เนื้อรองพื้นโซลาตัวนี้นะคะ แปลว่าดีกว่ารุ่นเก่า จริงๆ อันนี้พูดแบบไม่อวย แล้วก็คลิปแต่ก่อนก็ไม่ได้มีสปอนเซอร์อยู่แล้ว แบรนด์ก็ไม่เคยจ้าง แบรนด์ก็ไม่เคยได้ส่งมาอะไรอย่างงี้นะคะ นี่ก็คือพูดตามความจริงเพราะเราซื้อมาเองเนาะ แล้วจะบอกว่าเนื้อเกลี่ยง่ายจริงทุกคน คือมันเป็น finish ผิวแบบเหมือนรองพื้นที่แบบผิวสวยๆ ผ่องๆ ไม่มีความ matte มีความฉ่ำๆ ทุกคนเห็นปะ ผิวสวยมากมากนะคะ นี่ขอพูดเลย รู้สึกว่าเป็น เป็น มันเป็นรองพื้นที่แบบ เออ ในเซเว่นอีกตัวหนึ่งก็เป็นม้ามืดได้นะ จริงๆ งั้นนะคะ เดี๋ยวเราเนี่ยขอไปลงอีกข้างหนึ่งก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันตอนนี้นะคะ ทุกคนใบนะคะ ก็ไปแต่งหน้ามาเสร็จสรรพที่เรียบร้อยนะคะ finish look แล้วนะคะ ทุกคน ลุควันนี้ก็ประมาณนี้เลยนะคะ มีความแบบเนียนกลืนไปกับสีผิวไปได้ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะคะ ทุกคน แล้วก็หน้าเนี่ยดูผ่องมาก แล้วก็ดูเป็นรองพื้นที่มีความแบบเล่นแสงนะคะ ทุกคน แล้วก็การปกปิดเนี่ยอาจจะแบบว่าปานกลางนะ ไม่ได้ถึงขั้นว่าสูงเนาะ แต่ว่าสุดท้ายแล้ววันนี้เราก็ไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์จ้ะ ก็ใช้รองพื้นนะคะ บิวออกมาบิวแค่ใต้ตาอย่างเดียวเนาะ ก็เพิ่มไปทบหนึ่งนะคะ แต่ว่าข้างหน้าเนี่ยก็บิวแค่รอบเดียวอย่างที่เห็นเลยเนาะ ผิวสวยอะทุกคน มันเป็นรองพื้นซองที่ผิวค่อนข้างสวย แล้วก็ สบายหน้านะคะ ไม่ได้มีไม่รู้สึกว่าเออมันไม่ได้มีความ matte นะทุกคน คือเป็นรองพื้นเนื้อน้ำๆแบบ คือมันเป็นความ dewy นิดนึง แต่ไม่ได้ถึงขั้นว่าแบบโอ้โหฉ่ำวาวอะทุกคน มันแบบกลางๆกำลังดีอะไรเงี้ยมันรู้สึกว่าคนผิวแห้งอย่างไบร์ทเนี่ยใช้แล้วก็รู้สึกโอเคนะ ความประทับใจของไบร์ทเนี่ยเนื้อเนี่ยแล้วก็สีเนี่ยเอาไปเลยแบบห้าทุกคน คือรู้สึกว่าเนื้อมันไม่หนักเลย แล้วก็เกลี่ยค่อนข้างง่าย แล้วก็ได้การปกปิดด้วยที่ปกปิดกำลังแบบผิวพอดีมากทุกคนนี้ นี่คือรองพื้นซอง สี่สิบเก้า บาทนะผิวเนี่ย สวยมากอะทุกคน แล้วก็สำหรับเรื่องสีนะคะว่าสีเนี่ยพอมันเซ็ตเรียบร้อยแล้วก็รู้สึกว่าเออมันพอดีกับผิวนะ ไม่รู้สึกว่ามันขาวเกินไปแล้วก็ติดเหลือง เออ ก็คือรู้สึกว่าผิวคนไทยเนี่ยใช้ได้แน่นอนเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราเนี่ยไปเริ่มทดสอบกันเลยดีกว่านะคะว่าใช้น้องเขาแล้วเนี่ยเป็นไงกันบ้าง เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยค่ะ จะมาอัปเดตผิวครั้งเดียวเลยเนาะ ตอนแรกอะไปอัดคลิปหกโมงใช่ไหม ตอนนี้เวลาตีสองทุกคน ปากเปิดก็แบบไม่อยู่แล้ว อยู่แต่แค่เมคอัพนะคะ นี่ดูหน้าผาก คือยังรู้สึกได้ว่าผิวมันยังปกติอยู่เลยอะทุกคน ติดอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะรองพื้นออกไปน้อยมากนะคะ แล้วก็ผิวยังฉ่ำยังผ่อง โจทย์รองพื้นตัวนี้เนี่ยเนื้อเกลี่ยง่ายนะคะ แล้วก็ใครที่แบบว่าไม่ได้ต้องการความปกปิดมาก แต่ว่าก็มีความปกปิดและเน้นผิวสวยเนี่ยตัวนี้ตอบโจทย์ ซึ่งไบร์ทชอบอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะคะ แล้วก็อย่างที่สามสีนะคะไม่ drop นะคะทุกคน แล้วก็ติดทนจริงนะจ๊ะ อย่างที่เขาเคลมมานะ ส่วนเรื่องควบคุมความมันเนี่ย คนผิวมันเนี่ยลองใช้แล้วคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะ สำหรับไบร์ทนะคะ คนผิวแห้งเนี่ยใช้แล้วรอดนะทุกคน สรุปแล้วนะคะ รองพื้นโซลารุ่นใหม่ตัวนี้นะคะ ซองละ สี่สิบเก้า บาท ไบร์ทใช้แล้วชอบจ้า ชอบมาก ถ้ามีคะแนนเต็มห้าก็คือให้ห้าไปเลย เพราะว่าผิวสวยมาก ดูดิ
Sola.